ข้าพเจ้านางปนารีเทนอิสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหนในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ยึดหลักศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ร่วมกับการใช้หนองสโหนโมเดลและ พี ดี ซี เอ ผลจากการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีระบบ การปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน การดำเนินการตามแบบแผนอย่างมีประสิทธิภาพ ตามกรอบภาระงานสี่ฝ่าย ส่งผลให้สถานศึกษาครูและนักเรียนมีผลงานได้รับการยกย่อง และเป็นแบบอย่างได้ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พัฒนาขยายผล เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการทดสอบทั้ง สาม ระดับ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนมีทักษะอาชีพ จิตอาสา และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นางสาวอัมภัยยอดสง่า ครูผู้รับผิดชอบ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร นางสาวรัตนาพรดีนา นางสาวบุภาอุตคัน และนางสาวอัมภัยยอดสง่า มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ จะทำวิจัยเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดนิทรรศการแสดงผลงานในการประชุม ข้าราชการครู ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ เก้า พิมาย ผลงานและการพัฒนาตนเองของนางปนารีเทนอิสระมีดังนี้ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรม การแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า เป็นคณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบคุณสมบัติก่อนประกาศรายชื่อ ผู้มีสิทธิสอบแข่งขัน ตามประกาศคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการฝึกอบรม บุคลากรทางการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตเจ็ด ค่ายสวนสวนี อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นวิทยากรโครงการฝึกอบรมในหมู่ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ณ ค่ายลูกเสือละโว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดำเนินการเฝ้าระวังและป้องกันตามมาตรการของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รวมทั้งมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ชุมชน และผู้ที่สนใจ
พัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศ